สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขาย วัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรในช่วงแลงๆพี่น้องมืดๆแล้วพี่น้องเนาะมืดแล้วก็พาพี่พาน้องมาออกเลาะชมสำรวจราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะจากตลาดนัดบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องแลงอีหลีที่พี่น้องนี่มืดแล้วมืดแล้วเวลาเดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อน เวลาตอนนี้ประมาณ เท่าไหร่แล้วพี่น้องอะแปดโมงเออหกโมงแล้วพี่น้องหกโมงแลงแล้วพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องรอชม เปิดราคาให้อ่ะเสื้อได้จักคู่สองคู่เนาะพี่น้องโอ้งัวแม่ลูกเพิ่นขายไปแล้วแม่ลูกนี่น้อยอยู่พี่น้องเพิ่นขายไปแล้วรู้สึกว่าขายไปแล้วตัวนี้ แม่ลูก ลูกผู้อ่ะลูกผู้งามๆพี่น้องเพิ่นขายแล้วคลองค้ากันแล้วคลองค้ากันแล้ว ลูก เบิ่งงัวทางพี่พี่น้องอุ้ย อ่ะ ตัวบักใหญ่จังสิเพิ่นขายกันจังไดเนาะพี่น้องตัวบักใหญ่นี่พุ่นล่ะ ตัวงามตัวใหญ่พี่น้องอ่ะพี่น้องเนาะ ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่ สูงใหญ่เพิ่น ผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบักใหญ่เลย ใหญ่งามพี่น้องพุ่นน่ะโตบักใหญ่ ห้องในห้อยบ่ครับ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพันพี่น้องเพิ่นเปิดไว้พอคุ้มฝูงอนาคตพอคุ้มฝูงพี่น้องพอคอกพอขายพอคุ้มฝูง
ผมได้
ท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบไปพี่น้องประมาณ ปลายเครื่องดำปลายไข่ดำตะนอกตั้งตรงขาหน้า สุดยอดเลยพี่น้อง
เครื่องดีครับเครื่องดี
สี่เก้าเหรอแม่นบ่หรือสามเก้าโอ้ยสามเก้าเท่านี้พี่น้องไปขึ้นให้เพิ่นต้นโตดีเนาะลามลึกดีเหลี่ยมโตจัดพี่น้องตะนอกดี
สามเก้า
ช่วยช่วยช่วย
สวยเนาะสวยเวียดให้เท่าไหร่ เวียดจะให้เท่าไหร่
ให้ ให้ ห้าพันหกพัน
เท่าไหร่สามห้า อ๋อสามห้าอยากได้สามเก้าเพิ่นให้สามห้า
ครับผมห้องไว้สามเก้าวันไหนสามหา
โอ้ไก่สิได้กันละเพิ่นบ่นอยู่วันนี้เอาเอาเอากลับเวียดหน่อยเอากลับเวียดสวยๆนี่
ใกล้ๆแล้ว โอ้ยกับเวียดยากยากขายยาก
<laughs> โอ้ขายยากว่าซ่าเนี่ยนะ
บอกมีกำไรเนี่ยพอ้
โอ บ่บ่มีกำไรบ่ <laughs> เรามีกำไรอ่ะ ฝากบ้านสมหวังวัวงามหน่อยเด้อ
เออซื้องัวงามในงัวช่วยแน่ใจวางกลางบ่ซื้อ
เออ โอเค ช่วยแชร์ให้หน่อยเด้อช่วยแชร์ให้หน่อยเวียดนามเรา <laughs> อ่ะ
อ้วนอย่างเดียวนี่ดิ
อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
สี่เจ็ดสามศูนย์ครับ
สี่เจ็ดสามศูนย์เพิ่นมาจากไสให้ลูก
มาจากเสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้
โทรมาครับ มีหลายตัวครับ
สามสิบเก้ามีหลายตัว
ครับผม
บ่เอาตัวนี้ก็โทรมาติดต่อว่าอยากได้แนวใดใดเบิดเพิ่นว่า
แม่นครับ แม่ลูกแม่สาวเทิกน้อยเทิกใหญ่มีหมดครับ
แม่ลูกแม่สาวเถิกน้อยเถิกใหญ่มีเบิด
ผมเลียดร้อยเลียด
เอาโอเคโทรมาประสานเพิ่นติดต่อเพิ่นได้ คันโทรมาหาหาหอยเวียดรอๆนี่ก็ได้ได้อยู่บ่ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับผมผมครับ
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ได้ได้ได้
ฮะได้กี่ตัวแล้ว
ได้สองสามตู้แล้ว
เยอะแล้วบ่โอ้สองสามตัวแล้วอ่ะ ให้ให้ขึ้นไปหน่อยขยับให้หน่อยนั่น
ครับ
ขยับให้หน่อย อยากได้สามเก้าก็เอาสักสามแปดกว่าๆ <laughs> เอออันนี้ห้อยเวียดก็กำลังต่อรองเป็นพี่น้องตัวนี้
บ่สนจักบาท
อืม
ก็บ่ฟัง
<laughs> แม่บักใหญ่อ้วนครับพี่น้องแม่บักใหญ่ ห้อยอยากได้จักบาท
สามหมื่นสี่พันห้า
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเพิ่นให้เท่าใดแล้ว
เพิ่นให้สองหมื่นเจ็ด
โอ้
เพิ่นละบ่เบิ่งงัว
<laughs> ไกลกันแฮงว่าซั่นกำลังต่อรองกันอยู่เว้ยไกล
สองหมื่นเจ็ด
เอ้ยมันไกล
ไปหาซื้อแต่ไส
ไกลไกลกันหลาย <laughs> เนื้อบักหลายหนึ่งให้น้อยหลาย <laughs> ลดลดลงหลาย อืมเพิ่นกำลังต่อรอง อืม อืม เบิ่งการต่อรองของฮ้อยเวียดพี่น้อง ตัวบักใหญ่อ้วนๆ เพิ่นอยากได้สามกว่าเพิ่นให้สองกว่าอ่ะ คันไปเวียดนามก็จม อืม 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 เอาไทยซื้อไทยไทยซื้อไทย <laughs> ไทยซื้อไทย <laughs> เวียดเวียดเพิ่นให้น้อยหลายไทยซื้อไทยเอา
โจ้โจ้คุยว่าเจอกับ ป้าเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
รอดสองพันได้อยู่อะ
โอ้เพิ่นกำลังต่อซุมนี้เพิ่นกำลังต่องัวเถิกอ่ะ ย่างต่อพี่น้อง อีตัวนี้ใหญ่หลายใหญ่หลายเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องทางพุ่น งัวงามหลายพี่น้องงัวกำลังผูกอยู่มืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศไปนำแล้วก็เปิดราคาบ่ได้หลายแล้วมันมืดพี่น้องก็คงเสียไว้แค่นี้ก่อนคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะรับชมทั้งคลิปสดไลฟ์สดแล้วก็คลิปเปิดราคาก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับที่ผ่านมาก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนขอยุติการถ่ายทอดเนาะพี่น้องเนาะการอ่าถ่ายทำขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ